สวัสดีครับ บอกตรงเลยว่า ตอนนี้เนี่ยอยากเอาหูทุกคนมาแนบกับหัวใจริทมากเลย ตอนนี้หัวใจเต้นแรงและรัวมากจริงๆนะฮะ ถ้ามันเต้นแล้วมันหลุดออกมาได้ก็ออกมาแล้วนะตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอเสียงอีกหนึ่งรอบหน่อยฮะ โอ้โห ดีใจมากจริงนะฮะ ดีใจมากจริงแล้วก็ชื่นใจมากจริงนะฮะที่ได้มา เจอกับทุกคนในวันนี้นะฮะ ขอบคุณฮะ ไม่ได้มาร้องเพลงเดียวนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ย ขอออกตัวก่อนเลยนะฮะว่าแบบจริงๆเนี่ยร่างกายยังแบบไม่สมบูรณ์เต็มที่เท่าไหร่นะฮะ คือแบบรู้ว่ามีงานนี้แบบจิตใจก็ตื่นเต้นไงแบบนอนก็ไม่ค่อยหลับทำอะไรก็ไม่ค่อยกินข้าวก็ไม่ค่อยลงนะฮะ ตื่นเต้นว่าจะได้มาเจอแฟนเป็นที่รักที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้เนี่ย มันตื่นเต้นขนาดนั้นนะฮะ ติดหวัดมานะฮะ สังเกตจากเสียงนะครับไม่ต้องถามก็รู้นะครับว่าเสียงตันอยู่ตรงนี้นะฮะ ติดหวัดมานะครับก็ลุ้นเช้าลุ้นเย็นนะครับตอนกลางวันก็ลุ้นนะฮะตอนนอนก็ลุ้นนะฮะว่าจะหายทันไหมนะฮะ หายไหมครับตอนนี้ ไม่หายเนาะ ก็ดีขึ้นอยู่นะฮะอาการดีขึ้นอยู่เนาะพยายามโชว์ในที่เห็นเต้นๆไปเมื่อกี้มีช่วงที่แบบว่าหน้าที่ซีดไปเนี่ยหรือว่าพักหอบไปเนี่ยคือเป็นอาการไข้นะอย่าว่ากันนะออกตัวไว้ก่อนนะ นะจ๊ะ อยากจะบอกว่าถึงแม้ร่างกายที่จะไม่เต็มที่เนี่ยแต่ใจรีบมาเต็มร้อยนะครับ ไอเราวันๆหนึ่งก็มีแต่มัวเดินราวตามบอร์ดดูแลคนไข้คนอื่นไปทุกวันนะครับ เราก็แอบน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมทีเราไม่สบายเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเราบ้างเลย ตอนอยู่โรงพยาบาลเราต้องไปเดินถามทีละเตียงคุณลุงคุณป้าเป็นยังไงบ้างครับไข้ขึ้นไหมกินข้าวได้ไหมสบายดีหรือเปล่าที่พอเราป่วยมาเนี่ย พูดเลยว่ามองไม่เห็นหน้าแต่ว่าชื่นใจมากจริงนะฮะ นะ ขอดื่มน้ำนะฮะ นี่อยากจะบอกเลยนะฮะตอนแรกเนี่ย งานแรกงานนี้เนี่ยตอนแรกก็คือแบบลังเลนะว่าจะรับดีไม่รับดีนะฮะว่าบล็อกนี้ก็เรียนค่อนข้างหนักนะฮะก็แบบได้ข่าวว่ามีนักร้องญี่ปุ่นมาด้วยนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ย สิ่งแรกที่ทำคือว่างไม่ว่างไม่สนแล้วนะครับ คือรับงานไว้ก่อนนะฮะ ก็เขาบอกว่ามีแบบวงโตเกียวเกิร์ลสไตล์ใช่ไหมฮะที่โชว์ไปเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ น่ารักไหมฮะ น่ารักนะฮะและอีกคนนึงนะฮะ โมโมจินะฮะมินามิใช่ไหมฮะ ตอนแรกนี่งงมากเลยนะฮะแบบเอาตรงนะคือแบบคือไม่รู้ว่าเขาจะร้องเพลงยังไงอ่ะแล้วแบบเขาจะร้องเพลงยังไงเขาจะเต้นยังไงเขาจะ entertain ทุกคนยังไง แล้วเมื่อกี้อยู่หลังเวทีกับพี่ดีเจอ๋องดีเจดาวฮะดูเขาโชว์ฮะคือข้างหลังแบบ คือแบบมันมากจริงนะฮะ บอกตรงว่ากลายเป็นว่ามันมากจริงนะฮะแบบไม่น่าเชื่อเนาะแบบ น่ารักอ่ะนะฮะ เดี๋ยวปีนี้ว่างไปเที่ยวอีกนะญี่ปุ่นนะ แอบไปบอกเขาหลังเวทีแล้วนะครับทางโตเกียวเกิร์ลสไตล์เนี่ยเดินมาหาแล้วแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันหน่อยคือฟังภาษาญี่ปุ่นออกไง แต่หน้าตานี่ดูฟังไม่ออกมากเลย ฟังภาษาญี่ปุ่นออกเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันหน่อยนะเนี่ยก็ได้ยินเขาซุบซิบกันนะแบบเฮ้ยแกดูคนนี้แบบหล่อมากเลยอ่ะ ฉันไม่คิดว่าคนไทยจะหน้าตาดีขนาดนี้ดูเขาสิมีเสน่ห์มากเลยแกนี่ของฉันนี่ของฉัน คือแบบ ดีใจมากที่เราได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้วมาใช้ในวันนี้นะ ฮะ ไม่จริงเหรอ ครับ ขอโทษนะฮะ อะไรคุณ เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาแอบดูเราอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเนี่ย Hello Hello See you again tomorrow. Bye. เขาส่งเสียงมาเห็นไหม อะไรนะฮะ ใช่ใช่ เขาชวนไปกินข้าว โอเคโอเคได้เดี๋ยวไปให้นะ พูดไปพูดมาก็รู้สึกเหมือนตัวเองบ้าเหมือนกันนะครับ มโนคนเองพูดคนเองนะพูดคนเดียวได้ นะฮะลืมตัวว่าไม่สบายอยู่ลืมไป นะ ฮะ ให้มาดูแลไหม ไม่ต้องเขามาญี่ปุ่นดูแลแล้ว อ่ะล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะเรื่องเมื่อกี้หมดคือเรื่องมโนที่เกิดขึ้นจากความคิดเองทั้งสิ้นนะฮะแหมเราก็แอบหวังเล็กๆน้อยๆว่าเราก็ทำเป็นไปบอกเขาว่าเนี่ยเรา plan ไว้ว่าปีนี้น่ะเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกพูดประมาณ3 รอบแล้วเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอีก เที่ยวญี่ปุ่นอีกนะฮะเขาก็ เหมือนแบบว่า อุตส่าห์จะหาไกด์นำเที่ยวไงก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะไม่เป็นไรเนาะ มโนไปเองนะฮะอ่ะ เขาให้มาร้องเพลงลืมตัวนะฮะ อ่ะเพลงต่อไปนะครับมีเพลงนะครับเป็นเพลงของริทเองนี่แหละฮะทุกคนก็น่าจะได้เคยฟังกันบ้างนะครับเป็นสนุกกันกับเพลงนี้ฮะคิดถึงซึ้งปากครับ